ไฟมาเริ่มเลยอ่ะ โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับ หลังจากที่เลาะไปหลายหมายครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม อ่าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มาพบกันคลิปนี้ครับ พามาตกปลากดครับ อ่ามากับเซียนอ็อดเพิ่นลงไปออยไปถ่านะครับไม่ได้เจอกันโดนครับ เอฟ ซี ทุกคนสำบายดีบ่เนาะ โควิดมากอะให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ผู้ใดไอ้ มีความเสี่ยงกะ ถึงสิตรวจก็อย่าให้ติดครับเสี่ยงได้เสี่ยงอยู่ครับแต่อย่าให้ติด จะมาตกปลากดครับมื้อนี้ เอามาเบิ่งหมายครับ นี่ครับ สภาพหมาย น้ำหนาไฟกะบ่แรงปานใดครับ นี่ครับ ลงออยไว้นี่ครับ ก็เดี๋ยวลองเพียดเบิ่งจากข้าวครับ มีตัวบ่มีตัวเดี๋ยวรู้ครับแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับไป มาครับมาครับเซียนอ็อดที่เก่าเหรอครับ วันนี้มีเหยื่อมาสองอย่างครับ มีเหยื่อหมัก แล้วก็ใส่ปลานิลครับได้ใส่ปลานิลมาจากตลาดนิดนึงครับ ก็สำหรับหมายนี้ครับ น้ำสวยครับ แต่บ่ได้โตครับ น้ำสวยๆครับ น้ำก็แห้งอยู่เลย ก็เดี๋ยวเก็บของครับ ไปต่อกันอีกครับ หมายนี้บ่ได้โต บ่รู้ว่าเป็นที่ เหยื่อเป็นที่คนหรือเป็นที่ปลาครับ แต่ผมมาอาจจะเป็นที่คนแล้วล่ะ เดี๋ยวไปต่อกันครับให้ต่ออีกจัก หมายสองหมายครับก่อนจะคำตอนนี้กับเวลาครับ ไป ไปสองไปสามนะครับ มีเวลาอีกกี่ชั่วโมง ไปครับ เดี๋ยวไปลุยหมายไม่กัน โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับ หลังจากที่เลาะไปหลายหมายครับ เซียนอ็อดจัดมาแล้วหนึ่งโตบักเอฟเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ ใส่ใหญ่เลยครับ ง่ายหมายมาไหมครับตรงนี้
ได้ผลครับได้ผล
นี่ครับตัวมัน เอามาแล้วหนึ่งครับ
โอ้เป็นล้อตั้งไกล
โอ้ เลาะอยู่ตั้งไกลครับ ถึงมาได้โตครับ
โต้
อยู่ แถวว่างขอนครับ โอ้ตัวบักไงเลย เอา รอลุ้นน้ำกันครับ อาจิมีโตอีกวะ ใส่รถไปเราละ มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวสวยเลยอ่ะ โอ้ เสียงร้องไหม ใส่สวยเลยอ่ะ อ้าว
ทำไมนั่น
หกโมงครึ่งแล้วครับ มีเวลานิดนึง มีตอดมีตอด โอ้ ดึงสวนน้ำขึ้นไปนู่นไง กินแล้วสวนน้ำไปเลยอ่ะ นี่ครับ <laughs> ไม่โตครับ ตัวนี้กินสวนน้ำครับ เอาออดดึงไปเลย
<laughs> อยู่ไหน
ก็จะได้ทันละโตครับนึกว่าบอยู่ โอ้ เอาครับเป็นไม้อีกตัวหนึ่ง ของป้องแล้วครับ เมื่อกี้มันลากครับ ลากเราดึงเข่าหินครับกินสวนน้ำ ก็เลยลงไปปลดเอา นี่ครับตัวไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าด้วยครับมัน เริ่มมืดแล้วล่ะ โอ้พามาเบิ่งโตครับ
สวยงามครับสวยงามครับ
พามาเบิ่งผลงานของเซียนอ็อดครับ
ครับโอ้ย
มาอีกหนึ่งตัวครับเซียนอ็อดจัดมาให้เลยครับ
ระวังหลุดเด้อ
โอ้สวยครับ
ขอเดียว
ตัวสวยครับ มาอีกหนึ่งครับสวยๆ สวยที่ว่ามันเป็นย้ำเหมือนขึ้นครับอาจจะ ไอ้ท้ายบ่ชัดแน่ครับ เพราะว่าเขามาหมายมันก็มืดแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ เป็นเวลา สมงเราให้เบิ่งนาฬิกาครับ โอ้สองทุ่มหานาทีแล้วครับ เนื่องด้วยผมอยู่ในเขตไอ้ยิ้มเก่าจังหวัดที่มีเคอร์ฟิวครับ มีเคอร์ฟิวก็เลย ต้องเข้าบ้านก่อนสามทุ่มนะครับใช้เวลาเข้าบ้านกับบ่โดนหรอก สิบห้าที่ก็ถึงแล้วครับหมายนี้เป็นหมายใกล้ๆ ห้าเบิ่งตัวปลาครับ มีเวลาหน่อยครับเข้ามาหมายก็หกโมงครึ่ง ก็เลยได้ปลา บ่กี่ตัวหรอกครับ เซียนอ็อดงัดตัวใหญ่ขึ้นมาให้เบิ่งสองตัว แล้วก็ผมงัด ตัวน้อยมาตัวหนึ่งครับ ได้สี่ตัวครับ กับบ่หมานดอก หากินบ่หมานครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจกัน ก็เดี๋ยว คลิปหน้าครับ สิได้พาเข้าไม้ปรากฏระบัดนี้ เพราะว่าเริ่มไป น้ำก็เริ่มมีแล้วครับแต่ว่าเขาไปไม้ได้ก็เลยเงียบ รอตั้งแต่บ่ายครับจนค่ำมาเจอปลาอยู่ไม้นี่เมื่อกี้โตแล้วก็เงียบ
เอาไว้ยามกดยาก
สูงยุ่งบ่ไหวขอบคุณทุกๆการติดตามการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ